สุด
ได้
ว่าจะใส่รถมันแล่นออกแล่นเข้าแล้วมันขึ้นสูงกว่าดอก ก็เลย
มันก็หล่มเลิกอยู่เว้ยเนาะ
มันก็คือของนึงว่าทันความคิด มันบ่คือความคิดเฮาติ ว่านี่
สิขึ้นได้บ่ล่ะบัดนี้
ใส่หน้าบ้านซื่อๆ แล้วมันเละ ไปมันก็ติดยาก
ใส่มาใส่ยามฝนบัดนี้ หล่มล้อเดียวหั่นตัวเนี่ย มันคือขึ้นบ่ได้วะ บ่ทัน มันลงมันเบิดบ่
ลงครับ เพราะว่ามีรถไถอยู่พวกมาดู
บ่ได้หารถไถมาดึงบ่เนาะบัดนี้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ไปบอกลาวไหม บอกลาวไหม โอ้ย บ่ดึงไว้เวลาบาง
ลงไปเนาะ
สุดท้ายก็สิแม่นรถไถนั่นล่ะดึง คันบ่รถไถบ่มาคือสิขึ้นบ่ได้ เบิดวิธีเฮ็ดแล้ว ลองเบิ่งบัด ขึ้นง่ายแท้ล่ะ โอ้ มันนูนขึ้นซื่อๆ ว่ามันเลิกกะด้อกะเดี้ย มันบ่เลิก
ในเดียวก็ขึ้นไว้ร้อน ร้อนน้ำมันรอบอื่นเนาะ หลัง
เบิดละตัวบ่แม่น เบิดแล้ว คันบ่ไปเซาะเอาอยู่แก่หั่นน่ะ เอาแม่
เอารอเลยครับ ไอ้งวดไอ้เมื่อกี้นี่เขาเจ้าได้ไอ้